สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็มาซ่อมหม้อหุงข้าวใช้แก๊สนะครับก็ขอบพระคุณ คุณลูกค้านะครับฝ่าย ฝ่ายบุคลากรของบริษัท ญี่ปุ่นนะครับฟูจิคุระนะครับที่อยู่ โรจนะนะครับเป็นอันนี้เป็นหม้อหุงข้าวสำหรับใน ครัวนะครับคือโรงอาหารนะครับเพราะมีโรงอาหารเยอะมากนะครับแล้วก็ ขอบพระคุณนะครับก็มาซ่อมเราหลายใบแล้วนะครับเพราะว่า เนื่องจากอายุการใช้งานของหม้อนะครับก็ไว้ใจทางร้านตลาดไทแก๊สให้ซ่อมเป็นช่างซ่อมของประจำโรงอาหารมาตลอดนะครับแต่ใบนี้นะครับ วันนี้ส่งมาสองใบนะครับอาอาการที่ก็บอกว่า ตัวกระดิ่งเสียด้วยนะครับนี่ครับ ตรงหมวกนี่หายไป นะครับก็ทำให้ หม้อหุงข้าวใช้งานผิดปกติแล้วก็พร้อมกับรั่วด้วยนะครับนี่ฮะ ที่ดำๆนี่คือรั่วนะครับ นะครับก็ต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนแก้ไขไม่ให้รั่วนะครับเดี๋ยวเราตอนที่ซ่อมเสร็จแล้วนะครับผมก็จะ ถ่ายคลิป ตอนที่ซ่อมเสร็จแล้วกันนะครับเพื่อว่าจะให้เพื่อความปลอดภัยกับคน ช่างซ่อมของเรานี่นะครับ เราก็ไม่ขอลองไฟตอนที่ไฟรั่วแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาซ่อมตอนที่ เสร็จเรียบร้อยดีกว่านะครับเดี๋ยวชมคลิปตอนที่ซ่อมเสร็จแล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับคุณลูกค้าชมคลิปหม้อข้าวใช้แก๊สของท่านนะครับ มีอาการนะครับทุกอาการไฟล่อไม่ติดนะครับ spark ไม่ติดไฟล่อไม่มีแล้วก็ไฟรั่วบริเวณนี้นะครับอย่าทนใช้นะครับส่งเข้ามาซ่อมที่ร้านตลาดไทแก๊สได้เลยนะครับเราซ่อมได้ทุกอาการนะครับติดต่อก่อนโทรถามก่อนนะครับตามเบอร์ข้างล่างนี้นะครับเราก็นัดซ่อมกันได้เลยนะครับขอบพระคุณมากนะครับเดี๋ยวชมตอนที่ซ่อมเสร็จนะครับ ครับก็เรียบร้อยแล้วสำหรับซ่อมหม้อหุงข้าวใช้แก๊สนะครับอันนี้ไม่รู้ยี่ห้อนะครับ ที่ของโรงงานญี่ปุ่นนะครับ ฟูจิคุระนะครับที่วาง อยู่แถวโรจนะนะครับ ตรงนี้รั่วนะครับ ตรงนี้รั่วแล้วก็ spark บางทีก็ค้างอันนี้ไม่ค้างแล้วนะครับตรงนี้นะครับตรงปีกตรงนี้ค้างแล้วก็เปลี่ยนกระดิ่งแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ครับไฟล่อมีนะครับกดปุ๊บ ใช้งานได้ไฟสวยนะครับถามว่ารั่วไหมตรงนี้ไม่มีรั่วนะครับไม่มีรั่วแล้วนะครับก็ใช้ได้แล้วนะครับ นะครับ นิ่มเลยนะฮะนิ่มเสมือนใหม่นะเนี่ย นะฮะสังเกตเด้งปุ๊บ นิ่มเลยนะครับ ก็ปกติแล้วกดตรงนี้เขากดแล้วแก๊สมันไม่เข้านะครับเราก็ทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ชมคลิปนี้นะครับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สท่านมีปัญหานะครับก็ส่งมาซ่อมที่ร้านตลาดไทแก๊สได้เลยนะครับ เบอร์ติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับติดต่อเข้ามาแล้วมาโทรคุยกันก่อนแล้วมานัดหมายกันนะครับเข้ามาซ่อมนะครับทุกอาการนะครับยกเว้นหม้อหุงข้าวไฟฟ้าเราซ่อมไม่เป็นนะครับขอให้เป็นลูกค้าหม้อแก๊สนะครับที่เกี่ยวกับแก๊สนะครับเราทำให้คุณได้นะครับชมคลิปแล้วนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ